วันนี้ก็เป็นงานสวดพระพิธรรมคุณแม่ครับคืนที่เจ็ดนะครับก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วก็ความจริงแล้วก่อนอื่นที่อยากจะแบบพูดเลยนะครับก็เลยอยากอยากอยากจะขอบคุณน,นะครับเอ,อแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับที่มาที่งานแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่ามันก็เป็นความจริงอยากจะบอกว่าผม,มาเดินไปบอกแม่ทุกวันก็แบบโอ้โหแม่คนมาส่งแม่เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรา ดีใจแทนแม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขอบคุณขอบคุณมากลจริงครับที่มาส่งคุณแม่คือไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่แบบเออไม่ได้มาเป็นแค่สื่อมวลชนแต่ว่ามาช่วยงานด้วยอยู่กับพวกเราทุกคืนเลยจนจบงานนะครับขอบคุณมากๆเลยครับครัแล้วก็จริงๆอ่ะผมขอบคุณไปถึงหลายๆคนที่เขาอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยครับในโซเชียลเนาะเวลาพวกผมไปไปอ่านข่าวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า หลายๆคนเขาก็เขาก็เป็นกําลังใจให้พวกผมนะแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณน,นะครับที่เป็นกาลังใจให้ครอบครัวเราอยากจะบอกว่าพวกเราได้อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านมากนะครับแต่ก็มีคนส่งมาให้เยอะแล้วก็ได้อ่านบ้างนะครับก็เห็นคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลยเออเห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่นะครับแล้วก็วันใหม่ด้วยนะครับเป็นห่วงวันใหม่กันข้างเยอะมากอันนี้พวกเราแบบรู้สึกขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ ได้ก็ความจริงหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเออเหมือนกับหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่าเออเหมือนไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับแต่ว่าคําจริงแล้วว่าแม่ไม่สบายมาก็หกปีแล้วนะครับผมก็เออด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับผมก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วกออ็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของ ฟสที่ว่าโลกมีการครวบคุมให้อยู่ได้กับมีช่วงที่เริ่มลุกรามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6ปีครับผมแต่ว่าช่วงช่วงสุดท้ายของของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบจากไปอย่างสงบนะครับผมไม่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานครับ ได้คุยได้คุยอะไรกันอ๋อจริงๆเอาจริงๆอ่ะมันแอบปุบปับนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้มีการคุยเป็นแบบกิจาลักษณะเท่าไหร่แต่ว่าช่วงไทยๆก็อาจจะมีได้คุยกันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับว่าเอออะไรยังไงแบบเขาจะฝากอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านไม่ได้เรียกกันมานั่งคุยอะไรเงี้ยจะได้คุยกันคนละทีทำมากกว่าเช่นมาถึงว่าสบอยคุยของเขาผมมาคุยของผมเวลานั่งอยู่ด้วยกันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีการคุยกันแบบ อาเรียกมาพร้อมหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้มีเรื่องนี้มันแอบพูดยากนิหนึ่งครับคือหมายถึงว่ามันก็ต้องอธิบายคือที่พัดบอกปรับปรับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปรับปรับขนาดนั้นหรอกแต่คือหมายถึงว่าช่วงที่คุณแม่อาสุดช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมดสเดือนนะครับทีนี้คือถามว่า มันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือมันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า,าด้วยความที่เราอะ่ะอาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะลูนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ใจน,นึงก็รู้แต่อีกใจน,นึงเราก็อยากให้เขาอะอยู่นานานใช่อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะน,นานแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบมานั่งสั่งลากันเป็นกิจจาศาสปฏิีัพั์บอกอะนะครับแต่ว่าอย่างถ้าตัวผมเองเนี่ยคือผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบแต่ไม่ได้เป็นกิจจาสนะเช่นเ เช่นก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วงสตะเป็นสุดท้ายเนี่ยก็นั่งกันโต๊ะกินข้าวก็ก็คุยกันครับแบบคุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนความจริงแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทําใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทําใจแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างเช่นแม่เขาก็จะเคยจะพูดว่าแบบเออถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบมีห่วงมากกว่านี้แต่ว่าแบบตอนเนี้ยเขาก็เห็นว่า เนีสามคนเนะ่ะก็ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหมดหนนัวขาก็หมดห่วงแหละ,นะครับแต่ว่าเขาจะมีสิ่งที่แบบเสียดายแค่ว่าแบบเออเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพวกเราให้ได้มากกว่านี้่นั้น,นองอะไรเี้ยก็จะเป็นลักษณะการพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบเป็นแบบไม่ได้เป็นกิจจารมานะ อืออือใช่คือเราอย่างที่ผมบอกเนอะไม่อยากมาแบบพูดอะไรเป็นกิจตสนามันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่ามันมันเหมือนแบบกำลังจะบอกลาเออไม่ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขาเสียกําลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กาลังใจเขาตลอดว่าแบบสู้นะแม่เออถ้าแม่สู้อ่ะพวกบอยอ่ะสู้แบบแม่จะรักษาจะแบบถ้าใช้จ่ายอะไรยังไงอ่ะถ้าแม่สู้อ่ะพวกบอยสู้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อจริงๆสำหรับวันใหม่อะก็จริงๆวันใหม่เนี่ยเขาก็พอจะรับรู้นะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกผมก็คิดว่าเราอยากให้น้องอ,อไม่อยากให้วันนึงที่แบบมันเกิดเหตุสุ่มปักบแล้วน้องตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยพยายามจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจ ถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่เราอาจจะไม่ได้แจ้งตรงๆไม่ถึงไม่ได้ใช่เราไม่ได้พูดให้แบบไม่ได้บอกเราตรงๆนะอะไรเงี้ยแค่ว่าเราก็พยายามจะบอกอ้อมๆให้เขาเข้าใจที่สุดแหละถึงสถานการณ์ครับแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กครับเขาเขาก็เขาฟังแหละเพราะเขาเข้าใจแต่ว่าภาพเรากับภาพเขาไม่เหมือนกันสำหรับเด็กอะครับใช่ใช่ใช่น้อยเราน้อยเขาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันใช่ใช่คือทุกคนเห็นวันใหม่บอกว่าจริงๆวันใหม่เขาโตไว แต่ว่าจริงเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าตัวเขาโตแต่ว่าข้างในอ่ะเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าถ้าโรงพยาบาลเล็กๆอ่ะเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะ่แม่ปกติน้องน้องนอนกับแม่ใช่ไหมทีนี้เขาเห็นอยู่แล้วแหละแต่เขาก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีกีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กอ่ะเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่า อัที่พับอกอะ่ะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าวันหนึ่งแบบเกิดปรับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียวเขาจะรับไม่ไหวเราก็เคยมีการแบบค่อยคอยบอกเขาอย่างเช่นเนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อสามเดือนที่แล้วเ,เราก็มานั่งบอกเขาแล้วว่าวันใหม่ตอนนี้คุณแม่เขา่าแบบไม่ค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออถ้าตอนเนี้แบบวันใหมอ่อ่ะก็ต้องอย่าดื้อคุณแม่นะคุณแม่เขาไม่สบายเยอะแล้วแบบเราก็ไม่ พวกเฮียความจริงไม่อยากมาบอกอย่างนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่อะแบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหมือนเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่พูดไปอย่างนี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้หินแต่หินหิน,นใช่ครับจนจนคำจริงแล้วอะอยากจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่เราสามคนนะใจว่าสามคนหมายถึงว่าบอยหนองพัดเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตก็กแล้วกันหลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะเราจะแบบไปทางไหนกันต่อเออแบบช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีช่วงท้ายๆท,ท,ที่มันเป็นสัญญาณมากๆแล้วว่าแม่จะมีเวลาอีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่บอกกันใหม่อีกว่าที่เคยบอกกันใหม่อ่ะมันเหลือน้อยจริงๆแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอะถามว่าเขาอะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้อ,องไห้เขาร้องไห้นะแต่ว่าพอวันที่มันเกิดจริงๆอะเขาก็รับไม่ได้อยู่ดีเขา่ะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นานอะเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยแล้วด้วยความเป็นเด็กอะไรใช่คือคำจริงแล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ก็เยอะเลยว่า เขาตกใจใช่ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นแต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงอะครับมันมันมากกว่ามันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นละกันใช่เขาก็เลยอาจจะแบบควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนหลายๆคนก็ด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีพอเข้ามาโอ้ใช่เขาก็ยิ่งก็จะกลายเป็นแบบถูกไปเรียกความรู้สึกเดิมขึ้นมาอีกควาริ่งผมถามเขาว่าแบบผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบหลังจาก ผ่านมาแล้วหลายๆวันนะว่าแบบวันนั้นทนําไมร้องไห้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้นี่เขาพูดคำนี้เขาบอกว่าแบบเขาพูดกับผมคำานึงมันก็มันก็อิ act ผมนะเหมือนกันเขาก็แบบเออทําไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเขาแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เขาก็แข็งเข้มแข็งเยอะครับขอบคุณคำาริงผมนะต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานที่นี่นักข่าวด้วยที่แบบ อย hmm oh, I mean ู่เป็นห่วงเขารู้สึกมันใหม่แล้วก็คูณเพื่อนเล่นมันใหม่ให้กำลังใจมันใหม่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าเขายังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเขายังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบอะไรนะเรื่องว่าแบบวันแรกแบบทําไมนะอ๋อว่าว่าวันแรกแบบเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันบอกว่าพากลอบไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮเออใช่เขายังมาพูดทําลองก็แบบพลาดและพลาดและอะไรประมาณเนี้ยอแล้วก็เพิ่มครับ ภาพ,าพาว่าแบบว่ามีภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ย่ใช่ๆๆ <c oughs> จริงจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ไม่ได้คิดนะครับว่าว่าจะเป็นแบบนี้หมายถึงว่า <c oughs> เราเราเห็นหลายๆคนแบบในคอมเมนต์หรืออะไรทุกคนจะพูดว่าใจหายหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมเดินไปข้างนอกบางทีเดินเจอคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเดินเข้ามา แสดงความเสียใจกับเราแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาตกใจมากเขาร้องไห้เลยอะไรใช่ใช่ใช่ใชเราก็รู้สึกว่าเออแม่เราอ่ะมีผลตอคนแบบจํานวนมากเนี่ยแล้วก็บ<ช><ช>ิใจแล้วก็จริงจริงก็ภูมิใจที่เออแม่มีคนรักเยอะใช่ใช่มีคนแม่มีคนรักเยอะจริงๆแบบอาจจะเป็นเพราะว่า ทุกคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ผ่านออนไลน์ด้วยเนาะก mm ็ hmm. ะเด็กๆอะไรเงี้ยทุกคนก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่ของตัวเองด้วยอะ mm ่ะ hmm. อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองก็แบบดีใจมากๆที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค mm ือ hmm. ผมใช้คําว่าแทบทุกคนเลยที่แบบพอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักอ่ะโทรมาทุกคนแบบร้องไห้แบบ ร้องไห้มากมากเลยอ่ะจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการจากไปของแม่มากๆอะไรอเงี้ยแล้วก็ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่หมายถึงผมหมายถึงในในโลกโซเชียลด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกๆคนเลยความจริงแล้วว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นนะวันแรกอะ่ะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะจริงๆอะไรเงี้ยครับแต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบไปเราก็ไปเช่าเก้าอี้มาเพิ่มเพราะว่าเห็นว่าคนมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆจริงๆแบบ ขอบคุณแทนแม่นะครับผมผมแบบผมเชื่อว่าแม่จะต้องแบบดีใจมากๆ <c oughs> ผมบอกแม่ทุกวันว่าแม่คนมาเยอะมากเลยเงี้ยดีใจแทนแม่มากเลยครับ, <c oughs> บครับก็พรุ่งนี้ก็จะมี <c oughs> บรรชภนกิก <c oughs> คุณแม่นะครับก็คมจริงแล้วผมจะเคลื่อน คุณแม่นะครับจากศาลาไปที่เมนสองนะครับที่วัฒศีมหาธาตุนี่แหละครับก็รับเริ่มเริ่มเคลื่อนประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถ้าใครที่สะดวกมาจะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมนสองได้เลยนะครับตอนประมาณเที่ยงครับเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งได้นะครับพิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับ เขาริงบอก็เรื่องนี้ก็บอกได้ผมไม่ติดคือผมจะพาพาคุณแม่ไปลอยที่พัทยาครับนะไปลอยไปที่เดียวกับคุณพ่อครับนะผมให้ให้ท่านมาอยู่ด้วยกันครับนะมีอะไรอยากจะฝากคุณแม่ไหครเป็นกบบก็ฝาก่อ๋อหนักเลยนะถ้าพูดเลจะหนักเลยนะ <laughs> <Okay. S 2> จริงๆก็แค่อยากจะบอกแม่ครับว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าสิ่งที่เออแม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทําทุกอย่างให้พวกผมเพราะว่าเขากลัวว่าท้าวันหนึเขาไม่อยู่พวกผมจะลำบากเขาถึงพยายามทํา ทุกอย่างทำรตัตูทำอะไรของเขาอะไรเงี้ยอื่เรื่องสิ่งเหล่านั้นอนะโอเคพวกผมก็ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทําให้มากๆอืมแต่นะตั้งแต่ที่มันช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับเหว่าสิ่งที่แม่สร้างไว้ให้พวกผมจริงก็คือพี่น้อง พี่พวกเราอ่ะออโอเคเพราผมอ่ะจริงๆก็อาจจะไม่ได้คุยอันเยอะหรอกในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอพอมาเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจนมันก็ทําให้เราได้คุยกันเยอะขึ้นบางอย่างในเรื่องที่บางั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูด เราก็กล้าพูดมากขึ้นอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทําให้เรารู้ว่าเออนะวันที่แม่ไม่อยู่อ่ะเราเราจะมีพี่น้องที่เราอยู่อยู่กับเราอะไรเงี้ยเอออันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดเลยใช่ใที่แม่ทิ้งไว้ให้ความจริงแล้วคือที่พัดบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สนิทค่ะคือพัด คำจมีนิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือคำนี้ถามว่าในบ้านนะ่สนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันก็จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวเอาง่ายง่ายเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าใรเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างเงี้ยแบบรู้จักข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าป้าเอาบอลทำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัวถ้าถามผมอ่ะผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใครคือ อันนี้เป็นความผมผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่นะครับคือแม่ไม่เคยพูดกับพวกผมหรอกแต่ว่าแม่มักจะพูดกับญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้าน่ะสามัคคีแล้วก็หลักกันนะครับก็กถ็ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับคือ ผมว่าถ้าสาหรับผมแล้ว,ว่ไม่ต้องพูดอะไรอะ่ะแม่เขารู้หมดเลยว่าว่าผมรู้สึกยังไงกับเขาเขารู้ว่าสําหรับผมอะแม่คือทุกอย่างของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะบอกแม่เนี่ยมแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่เป็น่วงแล้วเนี่ยผมว่า สุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะเขาก็มีความยังเป็นห่วงผมอยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเพราะว่าผมมจะดูแลน้อง,น,องน้องเองไม่ว่าวันหนึ่งต่างคนจะต่างไป้มีครอบครัวผมก็จะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอนทั้งนอกพัดแล้วก็วันใหม่ครับก็ก็เ,เป็นอะไรที่ผมผม ผมว่าแม่เขาคงสบายใจในเรื่องนี้ได้ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงก็คงมอีอีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่สร้างบ้านกันทีใช่ใช่ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกอะแม่เขาจัดการไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วครับคือที่เขาแบบเล่นสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอะผมอยากจะบอกพี่พีทุกคนแบบผมอยากจะอวดแล้วกันถึงแม่ผมว่าที่พี่พีทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันที่ขึ้นมา หนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ยแม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อให้เขาไม่สบายอ่ะเขาก็ไปปีนเก้าอี้ฉาบปูนอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่าแม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าผู้ขับเนี้ยเขาก็จะไม่รู้นะเขาก็จะแบบหุดหงิดผมบอกว่าไว้เว้ยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะแม่เขายังทำาิติโเจกหนึ่งคาด้ยเลยใช่ใช่เขายังบอกเขายังบอกผมเลยว่า เหมือนผมน้องว่าเสียดายทำมิเศษใช่ใช่ใช่ก็ยัมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่แม่เขาทำค้างไว้ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องมาสารต่ออะไรอย่าเงี้ยนะครับผมครับก็ก็ถ้าสุดท้ายถ้าจะพูดอะไรถึงแม่ผมก็อยากจะบอกว่าผมหนองแล้วก็พัดแล้วก็วันใหม่ก็แบบภูมิใจมากๆครับภูมิใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกแม่มากๆ ผมพูดแทนน้องๆได้เลยครับทั้งน้องพัดแล้วก็บใหมัค่ัขบขาก็เป็นค่าร่ำอ